บ่ได้นั่นโอ้เฮ็ดเป็นตาย้านแท้น่ะโอ้ยช่างอุ้ยบ่กล้าเข้าเร็วข่อยกะยังยิบบ่เออเป็นตาย้านแท้นี่หยังน้อบ่อืม
ไปเบิ่งดู
ก็ไปเลยนอนตั้งนั่งตึกคือไปคือไปไปมึง
อืม
ไปแม่ไปเอาเพื่อนนะจอย
อืม
ระวังเด้เข้าไปก่อนเนาะ
เออพอเข้าไปก็ย่าเขาว่าหยอกเชื่อ
อย่าเด้อเพื่อนบ่รู้จักเพื่อนนะเด้อบัดนี้เด้อ
เออบ่ได้ฮู้จักเพื่อนได้ขนาด
อืม
เออ
เรายังบ่ได้ฮู้จัก
คนละคนน่ะได้เนาะ
เออก็ลุกเป็นเออ
บ่ฮู้
ให้จัก
เด้ถามสเตลนี่
เออมามามาถามดูเอ้ยเอ้ยเอ้ยมานี่เอ้ยสิถามเบิ่งว่าเมื่อวานนี่มาจากโมงค่ะเมื่อวานนี่
อืม
วันเจ็ดโมงปลาย
เจ็ดโมง
สับคนนั้นละ
สับเจ้าเลยค่ะ
โทรศัพท์เขาก็อยู่นำข้อยก็เบอร์โทรมีอยู่นำโทรศัพท์จักเบอร์บ่ได้เขียนว่าแก่น
แต่ย้านแท้สาวแตวนี่เฮ็ดแนวใดอันนี้
นี่คือเสียงโออยู่ห้องไห้แบบนี้
บ่เป็นโทรหาดอก
โอ้ยเพิ่น
หายละโอ้
ลาวเพิ่นให้อัน
เฮ้ยพี่น้องตนเด้
เนาะ
ไม่ไม่ไม่ทำนี่
เอ้าวันนี้มาหลายคนนะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะอืมๆ
พี่พี่ติดข่าวนะ
อืม
อืม
เอาเอาลงมาลุ่มพี่ติดข่าวแล้วหน่อย
บ่ได้ถามเราดีๆมึงดูค่ะ
เออไม่ให้ลุงโทรให้นี่
อ่า
เจ้า เคยไอ้ผู้จักกับเราบ่จังว่าเราไปนอนนำ
ไปนอนน้ำไม้จอยบ่วานเนี่ยนะ
อ่า
ตอนกูยังอยู่กูเฮ็ดเดี๋ยวนี้
ตอนเรายังอยู่คือบ่เฮ็ดอันนี้เราอ่ะ
หืม
ตอนเรายังอยู่คือบ่เฮ็ดอันนี้เราอ่ะ
เห็ดไผเห็ดหยังถามน้องดูหัน
เฮ็ดแบบได้นะเนาะจากแล้วแต่ว่านั่นแหละแต่ว่าเนาะไอ้ที่มีหมอเทียมมาเว้าสื่อสารนำได้ซั่น
อืม
เราว่าพังบ้านพังหยังไว้ในฮูในหยังนี่เหรอ
เว้าบ่ได้เด้เฮาก็เนาะ โอ้ยข้อยข้อยพังมึงเลาเว้าคล้ายๆมีแนวอันน่ะสิงร่างเราเด้
เออเฮาแบบบ้านเฮานี่ห่วยว่าพ่ออยากไปหาเบิ่งกูได้เออ
เออ
แต่สร้างเป็นแท้นี่พี่น้องเอ้ย
เห็นเลยเนาะไผก็ให้อยู่
อืมแบบคล้ายๆอันนั้น
ว้ายเนาะ
เนาะสามกเราเว้าแบบคล้ายๆแบบเข้าเรือนบ่ได้ได้ประมาณนี้อืมอะพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสิบ่ฮู้เรื่องปานใดแหละทางเรา
เจ้าพากันกินเหล้าบ่
บ่ฮู้ว่าเป็นหยังผัวสาวแตวหนักแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย
พรคือเก่าอยู่บ่อ่าบ่พรบ่พร
เราบ่มีสติแล้วข้อยเบิ่งเนาะอืม
ได้เราให้เขา
บ่นะบ่ให้กินนะ กินให้ยังเดานะ กินให้กินให้นักหนาไปเลยนะ
ผู้ทางนั้นก็ให้ผู้ทางนั้น
ช่วงแล้ว
เห็นพอให้ก็ให้นำ
ช่วงนี้เรา
วันนี้ก็สิกล้าไปส่งอยู่บ่ไปไหนฮะ
เนาะ
กูบอกว่าบ่ให้แต้มมึงอย่าแต้ม
ยับแม่ลุงจอย
เป็นเอาก็คือสิบ่ฮู้เรื่องกับเราเนาะแบบว่าหนักแฮงเพื่อพี่น้องเอ้ยอ่าเนาะอันนี้เนาะเป็นตาย้านแท้อันนี้ตาโตขันหลายคนได้นี่นะ
ก็สิดีเมื่อกันนะ
ถ้าเฮาอยู่มานี่มันบ่ได้
ที่ถามน้องแตวแต่ว่าน้องแตวยังเหยาะลูกอยู่
อืมต้องไปแจ้งในโบสถ์ในบ้านให้ชาวเตวเด้อนี่เด้อ
ได้บ่ไรเจ้าคือเป็นหยังกินนี่ทั่วแลนปั่นป้องกันไปเลยกินนี่
ยังเราเห็นยังกินนะ
จอกจอกบินเลย
จอกบินบิน
เห็นตกเห็นกินนี่
อืม
ให้ให้
ย้านเลย
เราใจเลย
ป้าสาวเตวบ่ได้ได้แบบนี้เนาะ
โอ้ยจะไปเอามาให้นะ
มันโมเมนต์แน่ได้ไปนี่สิมาแก้ไขปัญหาเรื่องเรา
มากันหลายคนได้เพื่อพี่น้อง
ตกใจได้เมื่อกี้หัวใจ
กินให้เลอะเทอะได้นะ
ไปดูหมอ ไปเบิ่งหมอบ่หมอหมอปีหมอ
แบบว่าข่อยนะย่านคือเขาข่อยย่านตัวเดียวเลยนี่ข่อยย่านเสือเพ่นอยู่ในหลังเรานะ ตามที่ข่อยเคยเห็นตัวนี้นะ
เป็นน้ำลายแล้วบ่
เพราะว่าอันนี้ก็จักแม่นหยังข่อยก็เคยเห็นนะ
อย่าเราถือเนาะ
บ่ นี่บ่ได้แตกต่างหยังบ่ถามมึงก่อนเพราะว่าอยู่ดีๆเดี๋ยวจังเป็นนั่นจังนั่นมันบ่ไปดิ้นไปหยังเฮ็ดแนวบ่ดีมามันก็ต้องไปเบิ่งอันนั้นน่ะ
อันนี้ว่า
ให้ให้ให้เซาเตลนี่แหละเรา
เพราะว่านั่งอยู่ดีๆแล้วให้โอโอกมานั่นบ่ได้เห็นหยังนั่นเขาจังพาไปอะนะนี่
มาเราก็บ่ได้นอนอยู่นี่ผมไปนอนอยู่เฮือนนี่
จะเพิ่นเฮ็ดหยังมาเนาะ
ก็บ่ฮู้ว่าสาเหตุเป็นหยังเลยนี่
แต่ว่าแต่ว่าคอยถามแล้วก็ถามว่า ตอบแบบลูกผู้ชายได้เด้อว่ะเบิดจักมิดเขาว่ามิดนึงเหรอวะตอนเช้ามาก็ใส่เหล้าขาวไปน้ำเหรอวะ
เมาเหล้าว่าแล้ว
จักว่าเมาเหล้า
เราคุ้มไม่ค่อยกินเหล้ามันอยู่ตอนมาน่ะ
เออ
เมาเหล้าก็คือสิเป็นอันนี้
บ่แล้วมันตีหั้นนะ
คนบ่เคยกินหลาย
ยันว่ามีแนวถ่วง
ไปนอนเลยครับไปนอนเลย
ก็บ่แน่สาวเตวเอ้ย
เจ้าเคยครอบอยู่บ่จ้ะ
ก็ขอบแต่ตอนกินเห็ดนั่นแหละ
มีกินที่กินข้องกินแต่งพระขาวพระน้ำ
พระน้ำคักแน่
เออ
ผู้ว่า
ยันว่ายันว่าเพิ่นไปเฮ็ดผิดเฮ็ดหยังก็บ่จัก
เพิ่นบอกว่าวันชินนพระแต่งพระเขาแน่
จะได้แต่งอยู่บ่จ้ะ
นั่นเด้
อันเล่านี่บ่บอกเจ้าแต่งผ้าขาว
โดย
เนาะยันว่าเนาะเราอันชูในตู้แล้วเนาะ
จักสิว่าจังได๋ข่อยก็
อืม
ข่อยก็บ่ฮู้
เราก็บอกอยู่ว่าวันกินมันผ่าเองว่าเขา
นั่นแล้วเว้าไว้ได้ก็ว่าหยัง พ่อหาพ่อบ่
กินนี่ทำนองว่าไอ้เฮือนแต่น่ะมีแต่พระมีแต่หยังเข้าเฮือนบ่ไล่
อืมประมาณนี้
แล้วว่าพังไว้เบิดแถวนี้แล้ววะ
อืม
ทางยังมีแต่กล้องชดีดิ
สาวเตวพังยังสบายสาวเตว
ลองลอง
เออเล็กในและแถวนี้เต็มอยู่นี่นะ
อืม
มีแต่ของดีติ
เออข่อยก็เห็นคือกันตั้งเท่าไหร่คัน
อืม
เนาะ
มีแต่เลขทั้งนั้นบ่
เล็กทั้งนั้นเลย
แต่ว่าได้ได้แต่พอเอาหัวนอกกันสักนิด
ว่าสแตวที่ว่าเรามาอยู่น้ำเจ้านี่เราเคยเว้าอีหยังแบบผิดปกติ
พังพังนะเว้าพังนะเว้าดู
ไม่ได้นอนเลยคืนนี้แจ้ง
เอาไปอยู่น้ำโตได้โตบ่เลี้ยงอิหยังก็เอ้า
โอ้ย
ว่าไปเจ็บตาย่าน
แบบว่าเราเคยบอกว่า
ไปเลย
อ๋อแล้วสิไปหาไปเบิ่งบ่
ถามสแตวนะ แบบว่าเรามาอยู่เราเคยบอกอีหยังบ่นะ
บ่อันคำว่าสิไปเบิ่งหมอก็ไปโดยแล้วนี่ที่จักว่าไล่นี่ไปก็ได้นี่
ไปบนป่าไปหั่นแหละจังแม่นแม่
เราจะ
จังไวแน่นะ
ไปเบิ่งสาวเตวเอ้ยความ
ว่ายามเราเป็นแบบนี้บัดเอาเมื่อโลดลงเทื่อมัน
ความแน่ใจ
เอาเนาะ
เมื่อน้ำรถโตนตกรถได้ค่ะ
บ่ได้แล้วเป็นไปได้
ต้องให้เรา
ไปข่อยสิพาไปไป
อัน
เป็นอันนี้บ่มี
แม่นต้องให้เราใจเย็น
รถใหญ่บ่เอารถใหญ่ไปบ่
รถใหญ่บ่
ไปน้ำกันบ่บ่ไร
ฮะ
ไป
เด้ขี่รถใหญ่ไป
ไปเข้ามาแล้วก็ไปนำกันบ่
อันนี้เพิ่นให้น้ำพออันนี้
ไปบ่
เนาะสาวเตียวไปเบิ่งหมดหม้อเนาะพี่พี่น้องเนาะเพื่อว่าในทางที่บ่เห็นพ่อพี่พี่น้องเอ้ยเนาะกาแล้วเว้าสสไตล์แบบอ่ามีแนวสิ่งร่างเราพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็บ่แน่ชัดเจน ไปกินแม่บ่ได้โอ้ยเนาะอ่าอ่างมงายซะก่อนเนาะเฮาก็ยังบ่เชื่อได้ซะจังได๋ซะเนาะ
ไปเบิ่งทางตาบ่เห็นก่อน
อืมทางนี้จบบริบูรณ์บ่ทางนี้ยังเคลียร์ปัญหา
เจ้าข่อยจะเอามาให้เจ้าอีก
โอ้ยเนาะเออเอาหามาให้เราพี่น้องเอ้ยเนาะ
เราเป็นบัดนี้เฮาเอาไปส่ง
ที่ได้บ่งามกับทำผู้เก่าหั่นนะ
เทื่อไปบ่เฮือนนอนซ่านนี่เจ้าก็สิไผสิไปหับ
เอาแล้วจังว่าที่ให้คันนั่นล่ะเพราะทางผู้ใหญ่เพิ่นรับผู้อหยังแหละ
แจ้งเพิ่นนำเนาะ
แจ้งทางกลุ่มทางหยังเพิ่นมา
แจ้งเด้อบ่ตอนนี้บ่ได้
ยัง
ยังยังแบบความคิดไว้นะปรึกษากันหลายคน
ปรึกษาหมู่ ปรึกษากันหลายคนนี่แหละ
แจ้งก็แจ้งตอนนี้แหละเนาะมันจังทันได้เออ
หลายความคิดหลายความเห็นนี่แหละเนาะ
ถ้าว่าเพิ่นมาก็ให้เราไปอยู่น้ำเพิ่นหัน
ไปเบิ่งหมอมาก่อนเขาว่าเป็นทั้งผีทั้งหยังเฮาก็สิได้แก้นะ
แม่นทางเบิ่งทางสแตลก่อน
เพราะว่าทั้งผีบ่มีหยังก็ถือว่าขึ้นกับตัวเราเองบัดนี้
อืม
ได้ไปแจ้งทั้งเมืองหยังบัดนี้
มีสองอย่างหนึ่งเนาะคือทางตาบ่เห็น
ให้เราลี่
เราเมาเหล้า
อย่าเฝ้าไปกวนเรามีแต่เฮาซ่อมเบิ่งอยู่ห่างๆว่า มันสิเป็นจังใด
ข่อยสิบ่อยู่แล้วแม่ข่อยหิวข้าวเลยนี่ข่อย
จะหิวข้าวอู้จะได้เมียบ่ไร
เนี่ย
ผัวเจ้าหิวข้าว
เมียก็ยังบ่ได้กินไปกิน
เกียร์หน่อไม้บ่เมียก็หิวคือกัน
ลืมข้าวลืมน้ำ
อ้าโต
น้ำเลย
ว่าว่าไรนะข่อย
เดี๋ยวอะไรซะ
ข้าวเช้าข้าวเที่ยง
มามาบัดสแตลมันว่าโอ้ยบ่ได้เอ้ยมาซอยแน่วะ
อืมบ่าวก็บ่แล้วเนาะ
ยังบ่ได้ไปแลนไปหั่นนะไปหั่นนะมานี่
บ่บ่แต่ว่าเจ้าแล้วข่อยก็หิวคือกันนะแล้วมันหลายชั่วโมงแล้วเนาะ
หิวอีกว่านี้
ดาดหัวจุข่อยได้กินดาดหัวเจ้านะข่อยอยู่ข้างๆก่อนมา
พากัน
จังหวะจะมีถือ
เออ
ยังดีที่เป็นโจกนะ
ใครอยู่ยังเป็นเจาะ
แต่ว่าเป็นของแข็ง
เดี๋ยวเพิ่นมาก่อนว่าเราเป็นแท้
เป็นอะไรเจ้า พากันไปกินทางไหนเราจังอันนั่นฮะ
เพื่อนเอาคือนี่
โอ้เนาะ
พาเราไปกินลาย
พาเลาะโพดบ่จักอันนี้
พาเลาะก้านกบบ่จัก
อืมกบใหญ่แล้ว พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะเฮ้ยเนาะเป็นตาย่านได้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นแล้วก็ตาลิ้นตาตื่นเราสูนอย่างหันไปได้สาวได้เอ้ยไปเด้อไปเด้อ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นแล้วก็เป็นตาย่านพากันตกใจบ่เคยเห็นพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยก็ยังดีว่ามารวบรวมกันมาในหลายคนเนาะซอยทางสาวแตวพี่น้องเอ้ยเกิดหยังขึ้นก็พอได้เป็นหูเป็นตาน้ำกันหั่นละเนาะย่านเราเราก็อ่าลูกน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะถ้านี่หันทำบ่ดีก็อันตรายก็คืออ่าทางสาวแตวพี่น้องเอ้ย สิบ่ฮู้เรื่องหยังเลยเราโวยวายอย่างเดียวเนาะ
ถึงมัดหนึ่งอะลง
เออพี่น้องเอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิประมาณนี้แหละจังใดก็รอลุ้นทางสาวเตวเพิ่นมาอ่าสิเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะพบว่าสาเหตุเพราะว่าตอนนี้ก็ไปเบิ่งหมอดูหมอเดาหั่นละพี่น้องเอ้ยย่านทางตาบ่เห็นคือว่าเนาะอาจังในคลิปนี้เนาะผิดพลาดกันใดขอโทษขออภัยเด้อเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี